สักการะหลวงพ่อสอน หลวงพ่อลำไย วัดป่าเลไลเมืองเก่า ท่าเสาเมืองขุนแผน ดินแดนประวัติศาสตร์ทุ่งลาดหญ้า สภาพภูมิประเทศของตำบลลาดหญ้าเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ โดยมีแม่น้ำแควไหลผ่านในทางทิศตะวันตก โดยภาพรวมของพื้นที่เป็นแหล่งชุมชนที่มีความเจริญ และมีความสะดวกในการคมนาคมทางรถยนต์ ตำบลลาดหญ้ามีการบริหารงานใน 2 รูปแบบคือ 1. รูปแบบเทศบาลตำบลลาดหญ้าในรูปแบบที่ 2 ในรูปแบบขององค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้า และในการแบ่งเขตการปกครองแบ่งเป็น 7 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านลาดหญ้า หมู่ที่ 2 บ้านท่าเสา หมู่ที่ 3 บ้านทุ่งนานางหรอก หมู่ที่ 4 บ้านท่าหวี หมู่ที่ 5 บ้านจันอุย หมู่ที่ 6 บ้านท่าว่า และหมู่ที่ 7 บ้านหนองแก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบลรอบที่ 1 ดิฉันนางสาวชันชนะพรชำนาญป่าตำแหน่งครูกศน.ตำบลลาดหญ้า
อยู่กศนมา 15 ปีค่ะ ถ้าจะถามว่าทำไมอยู่นาน และทำไมไม่อยากไปเป็นครูในระบบ ทุกครั้งคำตอบที่ตอบก็คือ เพราะเรารักกศน กศนเป็นการทำงานที่มีเสน่ห์ในของตัวเอง การทำงานของกศนมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นการทำงานที่แตกต่างจากหน่วยงานอื่น เราได้เข้ากับชุมชน การที่เราได้เข้าชุมชน ช่วยเหลือ แนะนำ ได้ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ สิ่งนี้ค่ะ มันทำให้เรามีความสุข
ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการจัดการ DMIS ข้อมูลที่ต้องบันทึกในระบบฐานข้อมูล DMIS ได้แก่ ข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัด ตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อ ลิงก์เว็บไซต์ ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์ จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ และผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล นำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจมาวิเคราะห์ SWOT ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 42 คน ในการรับสมัครนักศึกษาต้องมีการวิเคราะห์ศักยภาพความต้องการของผู้เรียนเพื่อจัดกลุ่มผู้เรียน ในการจัดการเรียนการสอนต้องให้นักศึกษาตระหนักในเรื่องการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และเข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานคิดเป็นร้อยละ100 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ 88.10 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับคิดเป็นร้อยละ 78.06 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 21 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 54 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เพิ่มรายได้จำนวน 9 คน เพิ่มมูลค่าจำนวน 27 คน หลังจากจบหลักสูตรเรามีการติดตามผู้เรียน
ที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราคิดว่าที่เราเรียนไปแล้วอ่ะเราเอามาทำ สร้างรายได้ให้เรา
ค่ะ
หรือทำอะไรได้บ้างคะ
ก็สร้างรายได้ได้มั่งค่ะส่วนมากก็จะเป็นตัวนี้อะค่ะ
ค่ะ
คนจะสนใจมากค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าเราจะ มีการโพสต์ขายแล้วก็จะมีออเดอร์สั่งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะคือก็เหมือนว่าเราเอาไปใช้
เอาไปใช้ก่อน
เอาไปใช้ก่อนเอาไปแล้วเขาก็ถามเฮ้ย
ค่ะ
เอามาจากไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเอ้ยทำให้พี่ได้ไหมอะไรเขาก็สั่ง
ค่ะ อ่า ค่ะแล้วตอนนี้ มีออเดอร์เยอะไหมคะ
ก็ออเดอร์ก็เยอะอยู่ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วต่อไปอยากจะเรียนหลักสูตรอะไร
และกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คิดเป็นร้อยละ100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชนบ้านท่าเสา บ้านหนังสือชุมชนบ้านทุ่งนานางหลอก และบ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองแก กิจกรรมส่งเสริมการอ่านชาวตลาด โครงการตะกร้าเติมรู้สู่ชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้สูงอายุ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ซึ่งดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 6 โครงการ ตัวชี้วัดที่ 11 ความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหญ้า ในการปฏิบัติหน้าที่ประธานคณะกรรมการเลือกตั้งสมาชิกอบต.และนายกอบต.ตัวชี้วัดที่ 12 งานตามนโยบายเร่งด่วน ได้ขับเคลื่อนและนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนได้ทั้งสิ้นจำนวน 11 โครงการ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ได้คิดค้นรูปแบบการปฏิบัติงานของครูกศน.ตำบลให้มีประสิทธิภาพ โดยใช้โมเดลคู่สู่โมเดลให้เป็นครูกศน.ตำบลต้นแบบ ตัวชี้วัดที่ 14 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งดำเนินตามกิจกรรมหรือโครงการจำนวนทั้งสิ้น 6 โครงการสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทั้ง
สุด
3 ท่าน ทุกการประเมินดิฉันได้รับคำแนะนำข้อเสนอแนะต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการทำงาน สามารถนำมาปรับใช้ในการทำงานและการดำเนินชีวิต
เดิมเคยมีความแตกต่าง เดิมเคยมีคนมองข้าม เพียงเคยผิดพลั้งพลาดไป กศน.แห่งนี้ทำให้มีชีวิตใหม่ สร้างแม่พิมพ์นำทางสรรสร้างคนดี